อยู่กับลูกสาวดีกว่าไม่ไปไหนเลย
I cannot jump down. You don't get away. Because they call it it's so Why not even?
อืม
Where you from the car? You can never find my life.
พี่ธีไม่ไปขับ สีขาวนี่เหรอลูก โอเค มันมันเร็วใช่ไหม อ่ะหนูจะเอาอะไรอ่ะนี่นี่นี่นั่งนั่งนั่งพอเลื่อนให้อึ๊บ จะนั่งด้วยกันเหรอ นั่งได้เหรอลูก เดอะมอลล์บางกะปิไปมันไหน เอ่อยังไม่ได้เซตไว้เลยเพราะว่าพอดีช่วงนั้น งานเยอะ <laughs> แต่คงไปสักวันหนึ่งอ่ะวันสองวันอะไรเงี้ยน้องบัวไปผัดผัดกันไป แต่ถามว่าเด็กๆไปไหมเดี๋ยวต้องต้องอาจจะต้องรอดูก่อน แต่ไปแน่ๆแหละ เป็นงานของพี่เอสุภชัยอะครับ ในงานก็มีแบบดาราเยอะมีร้านดาราเยอะ ไปได้ไปได้ แต่เดอะมอลล์บางกะปิก็คนเดินเยอะอยู่แล้วเนาะใช่ไหม แต่ใครไปที่ไปเดินที่งานก็อย่าลืมแวะไป อุดหนุนเลอเดสตินบ้างนะครับ
No, you're not there.